นี่เข้าใจแล้วนะ การฟังธรรมะ ไม่ต้องมาทุรนทุราย การที่ต้องดิ้นรน หาครูบาอาจารย์อะไรนะ เพื่อจะรู้วิธีปฏิบัติ การอ่านพระไตรปิฎกอะไรนะเพื่อจะรู้วิธีปฏิบัติ เมื่อรู้วิธีปฏิบัติแล้ววิธีปฏิบัติธรรมก็คือการเรียนรู้กายรู้ใจของตัวเองอย่างที่มันเป็น มีเครื่องมือหลักๆสองตัวนะ สติ นะสัมมาสติกับสัมมาสมาธิ แล้ว สติระลึกรู้เนี่ยร่างกายเคลื่อนไหวสติระลึกรู้ จิตมีสมาธิตั้งมั่น จะเห็นในร่างกายที่เคลื่อนไหวเนี่ย ไม่ใช่ตัวเรา ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา หรือเวลากิเลสเกิดสติระลึกรู้นี่ความโลภเกิดความโกรธความหลงเกิด จิตตั้งมั่นเป็นคนดูมันจะเห็นเลย ความโลภความโกรธความหลงอะไรไม่ใช่จิตหรอก เป็นสิ่งที่แปลกปลอมเข้ามาในจิตมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปนะแต่คายพิษเอาไว้ให้จิตนะ มันสั่งให้จิตทำโน่นทำนี่ นำความทุกข์มาให้จิต จิตนี้ดูไปดูไปไม่ใช่เราเนี่ย กิเลสจะมาหรือกุศลจะมาก็เลือกไม่ได้นะ ไม่มีน้ำยาเลย สั่งให้มันสุขก็ไม่ได้ห้ามมันทุกข์ก็ไม่ได้สั่งให้มันดีก็ไม่ได้ห้ามมันชั่วก็ไม่ได้ เนี่ยดูลงไปนะโอ้จิตเองก็เป็นอนัตตา เฝ้ารู้เฝ้าดูนะ กายนี้ก็อนิจจังทุกขังอนัตตาจิตนี้ก็อนิจจังทุกขังอนัตตาดูเรื่อยๆไป พอรู้แล้วมันก็จะวาง พอเห็นตามความเป็นจริงจึงเบื่อหน่ายเพราะเบื่อหน่ายจึงคลายความยึดถือ เพราะคลายความยึดถือจึงหลุดพ้น หลุดพ้นหลุดพ้นได้ยินคำว่าหลุดพ้นหลุดพ้นจากอะไร หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสที่มันห่อหุ้มจิตอยู่